นะครับ มีใบมีเอกสารเนาะ เอกสารครบด้วยพี่น้อง ลูกหลานหาแสนเป็นตัวผู้ด้วยพี่น้อง ผู้นมสวยๆอายุเพิ่นหลายมันได้ครับนี่17 เดือนนะทำโตดีเลยคุณนะครับ เขาข้อดีครับกล้วยตัวนี้ คุณนะครับ ข้อใหญ่ข้อหนาข้อตัน นะครับขวัญดีเลยขวัญหามเงินหาทองขวัญตกสวงนะครับเบิ่งท้ายเบิ่งมันนี่ เบิ่งหางนะครับ หางเงาดีเลยคุณนะพี่น้องโอ้โอ้ ศูนย์นี่ก็ 087 229 3270นะครับโคมแม่ลูก30,000 30,000กว่าเด้อพี่น้องเด้อลูกแม่30,000เท่าไหร่ก็ 36,000พี่น้องส่งฮอด อ่ะสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาแล้วพี่น้องเหมือนเดิมพี่น้องตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม ประจำวันที่ 19 นะครับประจำวันที่ 19 พ.ศ. 2566 นะครับเดือนกุมภาพันธ์เด้อพี่น้องเด้อ อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์เกือบอาทิตย์สุดท้ายแล้วพี่น้อง อาทิตย์ร่องอาทิตย์สุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อพามาเช็คราคาควายคือเก่าแล้วพี่น้องอยู่ พิกัดตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งราคาว่าสิเป็นจังไดราคาควายผู้ควายเนื้อ ราคาควายแม่ลูกเนาะสิเป็นจังไดก็จังมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิกเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม หรือสนับสนุนช่องตระกูลกอเพียงโดยการซื้อ มากระดิ่งมาคลิกนะพี่น้องเด้อมีสองแบบแบบละ300กับ250บาทเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปเช็คราคานำกันโอเคครับผม บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศโคกระบือบ้านเทื่อม ครับ บรรยากาศการซื้อขาย เนาะ
ของความดันและเบาหวาน สะดวกสบายมาก ผู้เป็นเบาหวาน
มาเบิ้ง ตัวแรกพี่น้องนะครับ ของเสียนั่นนะพี่น้อง สาวน้อยสวยๆ โอ้หน้าตาดีเลยเนาะมีเสียมีสายบ่เสีย
บอกชื่อว่ามันเป็นกล้วยอัน กลมนะลูกกลม
ลูกกลมเนาะต่อกับพัฒนา
แม่ใหญ่แม่140
ต่อกับพัฒนามาแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ตาแต้มแจ่มจำเลยพี่น้อง เขาข้อดีครับกล้วยน้อยตัวนี้
45,000ครับ
นะครับหน้าตา
สูงร้อยเกือบ130ครับ
เง่าพี่น้องเง่ากล้วยแม่สาวเง่าดีคนไทยเพิ่น นี่ครับ หลังดี
ติดเชื้อจากโรคร้ายทั้งหลาย
นี่ครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นอายุเพิ่นหลายปานใดครับตอนนี้
สิเข้าขวบครับ
เดี๋ยวเขาปีนี้ 11 เดือนเนอะ
11 เดือน
พี่น้องนะครับ นะครับ ขาแข็งใหญ่ดีอยู่พี่น้องเล็บกิ๊กดี ครับหน้าตาดี
ราคาเดียวกันเลยครับ45,000
อีกตัวนึงนั่นอยู่น้ำกันนะครับพี่น้องเลือกเอาเลยสองตัว
คู่กันเลยครับเดี๋ยวลดลงให้
ตัวหนึ่งตัวสองนะครับ ตัวนี้หน้าเขาเปิดดี หน้าเขากว้างดีครับตัวนี้ ครับหน้าเขากว้างดีนะครับ
ซอยเพิ่มเม็ดเลือด
นะครับ เมืองไทยหางดีครับหางเงาหางลาม นะครับถ่ายดีๆทั้งสองตัวเลยนะครับนี่ครับตัวแรกนะครับนี่ตัวสอง
ขาวทำงานได้
ราคาซ้ำกันเล่นบ่ครับ 45,000ราคาเสียนั่นเปิดไว้ได้อพี่น้องเด้อ45,000นะครับช่วยๆเลยนะครับหน้าตาโอ้
โทษ
สูงว่าจะได้ก็
128ครับ
128เนาะสูงความสูงเพิ่นแต่ละตัวนะพี่น้อง
ร่างกาย
แพ็คคูแม่สาวก็ได้ของเสียนั่นขอเบอร์นะ
083ครับ
083
281
281
9991
9991เนาะนี่ครับเสียนั่นราคาก็พี่น้องนะครับแม่สาว
แม่ม่านครับ
มาเบิ่งแม่ใหญ่บ่นี่
ทีนี้กรดอะมิโน
อันนั้นแม่นั่นท้องแล้วบ่
ท้องมาได้7 เดือน
อันนี้ท้องใน7 เดือน8 เดือนท้องคุณเขาด้วยพี่น้อง แม่บักใหญ่พี่น้อง
ซอยระบบการ
สูง140บวกด้วยพี่น้องเด้อ40บวกครับคุณนะโอ้ลำโตไหม
สามารถกินได้
คุณนะครับ
และก็บ่ทำลายสุขภาพพร้อม
บักใหญ่เลยครับ
ค่า
ครับ
บ่บีบ
คุณนะ
8 เดือนแล้วครับ
ท้อง8 เดือนท้องคุณเขา8 เดือนครับเบิ่งหางยาวๆเลยลามๆเลย เบิ่งเต็มเฟรมเลยพี่น้องพุ่นนะบักใหญ่เลยพุ่นนะโอ้ยพุ่นนะ140บวกด้วยพี่น้อง
บริการอยู่นี่
ครับ
เปิดไว้150,000 บาทครับ
150,000 บาท
ครับผม
กับ15แล้วพี่น้อง
ครับผม
15ราคา15 150คะแนน
อ้างดีอ้างไงครับเงา
ประกันทองเนาะ
ครับประกันท้องครับ
ประกันทองเด้อ
10,000ครับ
ประกันทองประกันความสูง140ครับสำหรับแม่นี่ ลูกที่จะได้ขึ้นในท้องเพิ่นน่ะ
ลูกตัวที่3ครับ
ลูกตัวที่3เด้อของเสียนั่นเพิ่นนะครับจอบจะขึ้นตะรถเบี้ยบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> แค่ขึ้นตะรถ150,000 บาทเนาะ ขอเบอร์โทรอีกทีนึงครับผม
083ครับ
083
281
281
9991
9991เนาะ
ครับผมเดี๋ยวนั้นนาคามาเดิมครับ
โอเคครับผมมักแบบใดก็ลองสอบถามนะครับนะ
ครับ
ของเพิ่นตัวน้อยๆกับตัวแม่ใหญ่นี่แหละพี่น้องโอเคครับ พี่น้องมาเบิ่งกล้วยงามอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ประจำสนาม ตลาดนัดโคกระบือวันเทื่อมวันนี้ครับ เป็นกล้วยภูน้อยนะ กำลังอนาคตดีเลยครับผู้ใดกำลังมองหา สายปั้นสายประกวดไปอีกตัวหนึ่งนะครับ
เรื่องบาทแล้ว
สวัสดีครับพี่ ตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับพี่
ลูกล้าน500,000ครับ
ลูกล้าน500,000เนาะ
แม่สายเพชรอุดร
แม่สายเพชรอุดรนะครับ มีใบมีเอกสารเนาะ เอกสารครบด้วยพี่น้องลูกล้าน500,000เป็นตัวผู้ด้วยพี่น้องผู้นมสวยๆอายุเท่าไหร่มันนะครับนี่
7 เดือน
17 เดือนเนาะความสูงตอนนี้เด้ 135ด้วยความสูง135อายุ17 เดือนนะพี่น้อง มาเบิ่งความงามเพิ่นเหมือนนี้พี่น้อง นะครับตาแต้มแก้มจ้ำ
ครบเลยครับตัวนี้
นี่ครับ ขวัญสองทางนะครับเขาเปิด นะครับปากใหญ่ๆอ่องข้อ2 เซนนะครับอกเผาใหญ่นะครับลำโตดีเลยคุณนะครับ เขาข้อดีครับกล้วยตัวนี้ คุณนะครับ ข้อใหญ่ข้อหนาข้อตัน นะครับขวัญดีเลยขวัญหาบเงินหาบทองขวัญตกสวงนะครับเบิ่งไทยมันแบบนี้ เบิ่งหางนะครับ หางเงาดีเลยคุณนะพี่น้องโอ้ หางแง่นะครับนี่คนหางแง่นะครับ หงอหางแง่ไทยม่อนไทยมะนาวตัด นะครับสวยๆเลย โอ้งามเบิ่งมาได้ก็งามครับพี่น้องผู้ใดมักหา งามๆไปไว้คอกไปคุ้มฝูงไว้ประดับคอกจะคว้างกะมองหาแบบนี้ครับพี่น้องราคา มาฟังนำกันบัดนี้หลายบันไดพี่
เปิดไว้95ครับผม
95,000อ้าวพี่น้อง ราคา95,000ได้พี่น้องบ่แพงนะครับ ต่อรองเลยเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ยังต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวผู้ตัวนี้พี่น้องนะครับโอ้ ลูกล้าน500,000ขอเบอร์นะ
087ครับ
087
104
104
1925
1925คุณพี่ยังฮะ
คือมิวสิกฟาร์มครับผม
มิวสิกฟาร์มเด้อพี่น้อง ฟาร์มเฮาอยู่ไสนี่
อยู่ในอุดรนี่แหละครับผม
ในอุดรนี่เนาะ
ครับผม
โอ้ผู้ใดมักกลับไปเบิ่งตัวจริงได้
อำเภอเมืองครับ ครับผม
หันมาบ่ได้มาตลาดนัดก็ไปเบิ่งได้เด้ออยู่ฟาร์มพี่เพิ่น พี่กัดลองโทรสอบถามพี่เพิ่นเอา
ผมโทรสอบถาม
โอเคครับผม พี่น้องมาเบิ่งแม่ใหญ่แม่นึงครับยาวๆเลยพี่น้องคุณนะ อู้ความยาวความใหญ่ แม่ม่านบ่พี่
ผ่านรอบนึงเหรอครับ
โอ้ผ่านรอบนึงเนาะผสมมาแล้วผ่านรอบนึงผสมตัวใดเอ่ย
ผสมเดือนใช่ว่านครับ
เด่นชัยวานพี่น้อง เด่นชัยวานขาแข็งงี้ดีพี่น้องคุณนะ ลำตัวเงาดีค่อยแม่นี่พี่น้อง นี่ครับ ลำตัวสวยเลย นะครับลำตัวเงาดีเลย สูงไรมาได้พี่ตอนนี้
137ครับ
137เนาะ ลูกที่เท่าไรในท้อง
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ ลูกแรก มึงถ่ายเพิ่นพี่น้อง ถ่ายเพิ่น ถ่ายหางผู้เป็นพวงเลยพี่น้องนะครับหาง คนนะครับล้างเปเลย มาฟังราคานำกันนะเพิ่นเปิดไลฟ์มาได้มั้ยนี่
เปิด15 5,000
155,000 155,000ด้วยความสูง137บวก ผสม ผ่านรอบแรกแล้ว ขอเบอร์นะ
096
096
023
023
2210
2210
เน่งครับ
พี่เหน่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมักแบบใดก็ลองโทรสอบถามไปเบิ่งตัวจริงก็ได้
ครับ
ไปเบิ่งตัวจริงก็ได้อยู่ฟาร์มเพิ่นของเขาไม่ใส่เกาะ
ไต้หวันครับ
ใช้บ้านเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผม มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องคนสุดรอบ หายหน้าหายตา ไปพี่น้องผมว่ามัน5 เดือนแล้วพี่น้องครับพอจะเห็นหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ยังมีชีวิตอยู่ครับ
คนผู้นี้ หอยคนรอเฮานี่ เสียไปโดนนี่ลิโอตะกลับมา มื้อนี้เอาหยังมานี่
แม่ลูกตัวผู้ครับ
แม่ลูกตัวผู้
ครับความหนาความใหญ่ครับความอ่าง
อ๋อ เป็นสายเลยนี่คือดำคือมุบเถอะ
โอ้ยสายบ้านเขาครับสายบ้าน
บ่สายบ้านๆเนาะโอ้พุ่นนะ
สายเพชรอุดร ควายอุดรกับเพชรอุดรครับผม
ดำปึ๊ดเลยพี่น้องบักง่ายเลยพุ่นนะโอ้ย พุ่นนะพี่น้องผมมา
ว่างเข้าใหญ่ขาใหญ่
พุ่นนะพี่น้อง ข้อบักไง พุ่นนะ
เก่งตัวข้อปีแค่แรกว่ามันปีไหลเนี่ยปีแค่แรก
พุ่นนะ พุ่นนะ
หรือใบตองซาด
สูงไรมาเลย
สูงประมาณ140ครับ138 39เลยละ
138เนาะ
มาวัดเอารวดไม่ได้วัดแต่เทีย
ก็อยู่138นี่ละพี่น้องนี่บ้านนี่ละ ลูกตัวผู้บ่
ลูกภูครับ
ลูกตัวใด
ลูกของไอ้ แสงอาทิตย์ครับ
ลูกแสงอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกตัวผู้เพิ่นเบิ่งลูกเพิ่น
พ่อพันธุ์อย่างว่าแสงอาทิตย์
นะครับ ลูกเพิ่นตัวนี้ตัวนี้ละพี่น้องไทยเพิ่น
แดนดีเขาปางสุรินทร์
หลายปานใดราคามัน
เปิดไว้160,000ครับ
160,000 บาท
ครับผม
น้อย
ราคาเปิด
คนรอมากทั้งที่หาของงามๆมาฝากพี่น้องบ่เห็นหน้าโดนอีหลีเด้อพี่น้อง
ต่อร่องกันได้ ครับ
จนคิดฮอดพุ่นละ <laughs> ขอเบอร์
เบอร์โทร 065
065
581
581
3289
3289
จนจำเบอร์ไว้ได้พี่น้องลืมไม่ได้ว่าด่วนติดต่อยอดเจริญฟาร์มครับผมอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี คือเก่าครับ
นี่แหละครับฉายา
กลับมาแล้วครับ
ยอดสนาม
ยอดราชน้อยอยู่สปริงคือเก่าครับ
นี่แหละครับพี่ยอด บ่เห็นหน้าแล้วโดนนี่เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าแต่เด้ผม
เกิดอุบัติเหตุครับอุบัติเหตุแน่จังเลย
จะสิถามหาเล่ากับน้ำห้อยน้ำกันนี่แหละว่าเราไปใส่หายหน้าไป
งามเลยครับแม่หนึ่ง
4-5 เดือนนะครับพุ่นนะ
นี่เขียวขาวชั่วครับ
นี่ครับของพี่ยอดเราแม่ลูกผูได้อพี่น้องท้องไปก่อนในท้องเพิ่นน่ะ
ฟังขาว สถานะตอนนี้ครับก็ไป
มีครับท้องแต่ว่าบ่รู้ไว้ใครสิติดบ่ติด
เพชรบันผือครับผม
อ๋อเพชรบันผือเนาะ
ครับเพชรบันผือไว้
ท้องเพชรบันผือไว้นะครับ
น่า จะท่องครับน่าจะท่องต้องจะเศร้าเบิ่งก่อน
จัง ไปรุ่นเอาเนาะ
รุ่นเราคือติดแล้วนะทับตัวครับ3 ดอก
โอ้ทับตัวเด้อของพี่ยอด
ของเสียไก่ของเสียเปิ้ล
โอเคครับผม
ขุมควายบ้านผือ
ครับ มาเบิ่งแม่ยี่ๆมือเน้นแต่แม่ยี่ๆเลยพี่น้องผู้ใดหาควายไปเลี้ยงนะครับพุ่นนะ อุ้ยแม่บอกไงดำปึ๊ดพุ่นนะพี่น้องว้าดพุ่นนะ พุ่นนะโครงสร้างเพิ่น พุ่นนะบอกไงลีสูงไรมาได้ครับนี่145อ๋อท้องไปสถานะท้องตัวใด ท้องสร้างอุดรนี่พี่น้องพุ่นนะโอ้ จนเต็มพี่น้องจนเต็มกล้อง ลูกที่เท่าไรเพิ่นนี่ ลูกที่สี่เด้อพี่น้อง อันนี้มานำกันว่าตัวนี้ก็ได้โอ้ เบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้องพุ่นนะหลังยันปี เฮ้ยเป็นดินมูลาบ่นี่มันคือเป็น ทรงหน้าเขา หัวใหญ่ๆ เป็นสายไทย ไทยแท้ว่าซั่นพี่น้องไทยโบราณนี่ล่ะบ้านเฮานี่ล่ะควายเก่าควายเราเก่า เมืองไทยเพิ่น นะครับถ่ายเพิ่นพี่น้องนะครับ ค่ามันหลายปานใดพี่
เปิดไว้175,000ครับ
175,000สูง145ประกันทองบ่
แม่นครับ
ประกันทองจักเดือนแล้วก็
ได้9 เดือนครับ
9 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ เสื่องตัวใดไปก่อนฮะ
สร้างอุดรครับ
สร้างอุดรเนาะ เอกสารครบเนาะ
แม่นครับ
เอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์เด้อ
080
080 173
173 9612ครับ
9612พี่ยังฮะ
โย่ครับผม
พี่โยตัวนั้นบัดนี้
ตัว59,000ครับ
ตัวนี้59,000ความสูงหลายปานใดพี่โย
139ครับ
ตัวนี้139เด้อพี่น้อง กำลังขึ้นพอดีพี่น้องเอาไปใช้ได้เลย59,000เพิ่นเคยมีลูกไป อ๋อลูกมาตัวนึงแยกลูกออกไปแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้59,000นะครับของพี่โย สูง138 39นี่ครับ เอ้าพ่อฟังเนี่ยละพี่น้องแม่นี่ นะครับสูง138 39ของพี่โยนะครับ กำลังขึ้นพอดี เอาไปทับพอดังๆเลยพี่น้องอยากทับพอใด59,000 บาทอ้าวพี่น้องโอ้น่าสนใจเบิ่งหน้าเขาเคยได้ลูกมาตัวนึงแล้วท่าน
ครับไปลูกตัวนึง
ขอเบอร์อีกทีนึงพี่
080
080
173
173
9612ครับ
9612 ควายเขาอยู่ไส
หนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำพูเด้อพี่น้องเด้อมากะลองไปเบิ่งอยู่ของน้ำพี่เพิ่นก็ได้หันคาบ่ได้มาตลาดเด้อ ครับผมครับ โอ้มื้อนี้มีแต่ของใหญ่ๆงามๆพี่น้องมาของพี่ติ๋วพี่น้อง พุ่นนะของพี่ติ๋ว ควายพอพันธุ์ใหญ่ๆเลย ควายหนุ่ม โอ้ลูกตัวใดพี่
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญมองหน้าเขาพี่น้องโอ้ผมเย็นเลยพุ่นนะครับ ลูกชายเก้าเจริญอายุอะไรมันนะพี่ตอนนี้ เท่าไหร่ก็
2 ปีเดือน
2 ปี อายุ2 ปีเด้อพี่น้องนะครับ พุ่นน่ะลำโตยืนดีปานเคยเข้าสนามมาพี่น้องถ้ายืนเบิ่น โอ้ข้อบุกใหญ่เลยพี่น้องสูงหลายมันนะพี่ติ๋วตอนนี้140บวกเด้อพี่น้องเด้อนะครับพุ่นน่ะหน้าเขา มึงปาก อ่องคอชัดเจนเลยพี่น้องนะครับ อ๋อพุ่นน่ะหัวโหนกบุกใหญ่เลยกับบานใหญ่พุ่นกล้วยพี่น้องโคนเขาใหญ่ เอาไว้ ผสมเนาะคุ้มฝูงก็ได้หรือรับจ้างผสมกับบ่พลาดของพี่น้องนะครับซ้ำนี่ บ้านเฮาเนี่ยกล้วยหายากครับกล้วยอัตลักษณ์ใหญ่ๆที่พี่น้องนะครับ ค่าเท่าไหร่ได้พี่ติ๋ว 95,000 บาท โอ้งามๆเลยพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะต่อรองได้คุยกันได้พุ่นนะหลังเป๋ๆเลยพี่น้องพุ่นนะ อ่องคอบอกไงเลยพี่น้องพุ่นนะขาเล็บ เอา นี่ครับหน้าตาเพิ่น ขอเบอร์พี่ติ๋ว
087
087
1105
1105
109
109พี่ติ๋วเนาะบ้านนั้นขอเขาอยู่ใส่ก็ขอค่อยเขาน่ะ
ธนาการฟาร์มอำเภอประจักษ์
ชนะการฟาร์มอำเภอประจักษ์เด้อพี่น้องเด้อมักกลับไปเบิ่งตัวจริงก็ได้หรือเห็นในคลิปแล้วมักก็พร้อมส่งเนาะ โอเคครับผม เอาแม่ลูกพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาแม่ลูก นะครับแม่ลูก ลูกตัวแม่ <laughs> สูงไรมันได้ป่ะ
สูง135ครับ
135เนาะนะครับโอ้แม่งามๆเลยนี่พี่น้องเป็นเอาไปเลี้ยงครับคนน่ะ ลูกสองตัวลูกตัวแม่อีกต่างหากคนน่ะตัวพวกไง
ที่สองที่ท้อง
เออ โอ้พี่นะ พี่นะ หางงามๆเลยคนน่ะพี่น้อง นั่นราคามันก็บ่แพงนี่แหละพี่น้อง เออ คนน่ะของพ่อสาครน่ะบ่แพงนะเนาะ โอ้ ซื้อสองได้สาม
ได้สามชัดเจน
ชัดเจนเลยพี่น้อง ขอเบอร์ขอเบอร์
063
063
0578
0578
223ครับ
223คุณพ่อยังเกาะ
พ่อประสิทธิ์บ้านครับ
พ่อ พ่อประสิทธิ์บ้านดุงนะครับโคมนี่เจ้าเก่าดีละพี่น้องโคมงามในซื้อสองในสามนะครับ สวยเลย โอ้งามงาม
เขาหนึ่งได้ครับ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเบิ่งแม่ลูกลูกแม่ สวยๆของพี่จองเพิ่น แม่มันสูงไรปานใดพี่
สูง135 36ครับ
135 36เนาะโคมแม่ลูก นะครับแม่มันท้องไปก็คือหัวตะออก
ห้องของก็ห้อง ลูกผมก็ได้2 เดือนปลายๆครับ
โอ้ลูกหัวตะน้อยอยู่เนาะลูกกินนมอยู่พี่น้อง เอาไปเรียกอีก2-3 เดือนก็ได้ขึ้นแล้ว พี่น้องไปหา ถ้าพองามๆใส่เอานะครับของพี่จองเพิ่น เนี่ยลูกตัวแม่ สวยๆเลย ค่าเป็นไรมาได้พี่จอง อ้าว พี่น้อง 59,000ได้พี่น้องกล้วยแม่ลูกลูกแม่ต่างหากได้พี่น้องเด้อ เนี่ยสูง135ของพี่จองมันโอ้ไปเอาไปเลี้ยงพี่น้องราคาช่วงนี้พอฟังครับแต่ละตัว ขอเบอร์พี่
080
080
980
980
8629
8629พี่จองก็แล้วพี่น้องห้อยจองละโทรหาเราเลย เราหอดทรงหอดห้องหอดบอลหมดละพี่น้อง <laughs> มักแบบไหน ต่อรองเอาโอเคครับผม มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องแม่สาวบ่พี่
แม่สาวครับแม่สาว
แม่สาวคนน่ะอู้ดากเต็มๆเลย อายุเพิ่นหลายปานใดพี่ อายุเพิ่นหลายปานใด
กล้วยปีกล้วย15 เดือน
ใบเกิดบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ ลูกเจ้าอิดว่าซั่นพี่น้องนะครับใบเกิดเพิ่นนะครับ เนี่ยมันใช่ฟาร์มว่าซั่นใบเกิดเพิ่นเด้อ สถานะตอนนี้กล้วยสาวอยู่เนาะบ่ทันผสม
ลูกเจ้าอิฟ
สูงหลายปานใดพี่
สูง133
133ว่าซั่นนะครับ นี่ครับหน้าตาเพิ่นเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนพี่น้องนะครับ เขาเปิดดีเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ133โดยอายุตอนนี้อายุเท่าไหร่
กล้วย15 เดือน
15 16 เดือนในประมาณนี้แหละพี่น้องเท่าไหร่ก็
2 ปี
2 ปีเนาะ2 ปีพอดีพี่น้องว่าท่าน2 ปีว่าท่าน ตามใบเด้อ2 ปีว่าท่านพี่แล้วว่า ค่าปลาไหลปานใดพี่ 65,000โอ้ราคากับพ่อฟังพี่น้องพ่อไปต่อยอดผู้ใดมากสายพัฒนา อีกตัวหนึ่งนะครับดากเต็มๆดากง่ายๆนี่ครับ ปุ่นนะถ่ายมะนาวตัดใหญ่ๆเลยหางลำๆขอเบอร์ได้พี่
089
089
660
660
8820
8820คุณพี่ยังก่อนฮะ พี่แจ็คเด้อพี่น้องเด้อ พี่แจ็คบ้านผือนะครับโทรสอบถามเอาโอเคครับผม มาเบิ่ง
เหมือนดอกไฟ
ของคุณแม่
มันแม่บ้านน้ำสูง
เอามาอีกตัวแม่เอามาอีกตัวนี่
เอามาสามตัวขายไปตัวหนึ่งแล้ว
ขายตัวไหน
จ้าตัวใหญ่
ไม่ไงไม่
ตัวเนี้ย
เอาดิมันเริ่มแม่ลูกบ่
แมน
แม่ลูกลูกผู้เนาะ ลูกแรก
ตัวแรก
สูงไรประเด็นละแม่เพิ่น
ก็บ่จักเบาเอา
139 129 30นี่แหละพี่น้องประมาณนี้งานนี่เด้อ ค่าปลาไหลปานใดแม่ลูกนี่
40,000แม่อยากได้40,000
เอาพี่น้อง 41,000เด้นะครับ
ต่อเอาน่ะต่ออะไรเบิดมือจ้า
แม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับบ่ขี้ลายเด้อควายมันบ่ทันได้อาบน้ำมาสิ
กำลังงาม
ควายบ่ทันอาบน้ำเอาในควายบ้านๆนี่ลีพี่น้อง คุณน่ะขาแข็งใหญ่ดีเลยราคา 40,000 ลูกตัวผู้ ขอเบอร์
เอาเบอร์แล้วพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ขอเบอร์นะพ่อใหญ่ ใช่ล่ะพ่อใหญ่ขอเบอร์นะ นี่ครับ
065 ครับ
065
501
501
8997
8997คุณพ่อหยังเหรอ
พ่อเอ็มครับพ่อเอ็ม
พ่อเอ็มเด้อราคา 40,000แม่ลูกโคมนี่งามๆเลยพี่น้อง
จ้า
ส่งฮอนมอง
ต้องหัดมา
โอเคครับ มาเบิ่งแม่นางน้ำพี่เพิ่นครับตัวนี้ แม่สาวนางนะครับ คนที่หลอกเล่านะ อายุก็สิประมาณ18เดือนนี่แหละพี่น้อง18 17 18เดือนประมาณนี้นะครับหน้าตาเพิ่น สูงอยู่เด้อพี่น้อง130โลพี่น้อง130อัพอยู่พุ่นนะครับสูงเติบอยู่ ขายาวเลย ขาแข็งดีเลย ตาตกน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องอยากจอยเนี่ยนะครับผู้ใดอยากหากล้วยไปคุณก็น่าสนใจครับแม่นางแม่นี่ ค่าเพิ่นหลายปานใดก็พอแม่นางน่ะ 42,000เนาะพี่น้องเพิ่นห้อง 42,000หนึ่งก็ต่อรองเอาพี่น้อง นะครับอ่องข้อชัดเจนเลยตาแต้มดีขวนสองทางนี่ นะครับ ขอเบอร์นะเบอร์โทรนะ096 097 4540คุณพ่อหยังฮะ พ่อต้อยเด้อพี่น้องเด้อกล้วยเฮาอยู่ไสนี่ น้องบัวลำพูเด้อพ่อต้อย มากะลองโทรมาสอบถามต่อรองเพิ่นไปส่งได้ฮอดหมองเพิ่นละพี่น้องนะครับแม่นางงามๆ ความสูง130บวกอยู่แล้วพี่น้องนะครับราคา42,000นะครับ โอเคครับผมถ่ายให้ เอาแม่สาวอีกตัวหนึงพี่น้องงามๆคิงดีๆ ผู้ใดกำลังมองหาควาย ไปเลี้ยง อีกตัวหนึงนะครับ ตาแต้มดีเลยคุณนะ โอ้งามดี อายุเพิ่นหลายปานใดแม่ ปีหน่อยๆเนาะก็ประมาณ14-15 เดือนนี่นะครับพี่น้องตามอายุเพิ่นนี่ครับท้ายเพิ่น นี่ครับท้ายใหญ่ๆเลยความสูงอายุประมาณ127 28ได้อยู่ดอกพี่น้อง127 28น่าจะได้อยู่พี่น้องตามสายตาผมเด้อนี่เด้อไปวัดอีกเทื่อนึง <coughs> ไปวัดกันอีกเทื่อนึงผู้ใดมักให้เพิ่นวัดให้ก็ได้ครับ นี่ครับหน้าเขาเปิดๆเลย เขาโค่นเขาใหญ่ดีนะครับ ฟันสองทางพุ่นนะหลังดี แค่ใหญ่ เออพวกผ้าพุ่นนะ โอ้พ่อเลี้ยงพี่น้อง ราคาปลาไปได้ไหม
55
55,000อ้าวพี่น้องราคา ก็ต่อรองได้เนาะ ขอเบอร์ได้ไหม
088
088 329
0936
0936คุณแม่หยังฮะ
แม่แก้ว
แม่แก้วโอเคครับผม มาก็ลองโทรมาสอบถามกันเด้อเพื่อจะใส่แม่
ช่วยอยู่บ้านเชียงพินจ้ะ
มาเชียงพินนี่เนาะอุดรนี่เนาะโอเคครับผม
อยู่เนี่ยมา
บ้านๆพี่น้องแม่ลูก ราคาเบาๆผู้ใดมักหาราคาถูกๆพี่น้องนี่ครับ
ลูกแม่ย่างดี
ถ่ายให้เบิ่งเลยเด้อลูกแม่อย่างดีว่าซั่น นี่ครับหน้าตาตากพี่น้องไปเต้าไปเลี้ยงนะครับผู้ใดกำลังหัดเลี้ยงควายใหม่ก็ลองเบิ่งครับทุนบ่หลายบ่กล้าลงทุนหลายก็ลองเบิ่งแบบนี้ก็ได้ครับนี่แบบบ้านๆแต่ว่าลูกตัวแม่ก็ถือว่าได้กำไรแล้วพี่น้องมีลูกตัวแม่ นี่ครับ ครับราคาหลายปานใดพี่
36,000 บาท
36,000 บาทอ้าวพี่น้อง <laughs> แม่ลูก 36,000 พี่น้อง
หาได้หาได้
เออนี่ หายากอยู่เด้อพี่น้องราคานี่ <laughs> นี่ครับลูกตัวแรกเนาะ
จ้า
ลูกตัวแรกตัวที่สองเขาจากผสมพอได้เขาจังไปผสมเอาครับขอเบอร์นะครับ
087
087
229
229
3270
3270คุณ
พี่นั่นน้องไพ
พี่นั่นน้องไผ่เนาะครับผมมาก็ลองโทรมาสอบถามมันนะครับแม่ลูกนี่ครับ30,000นี่ครับ เบอร์โทร0นี่ก็
087
087
229
229
3270
3270นะครับโคมแม่ลูก30,000 30,000กว่าเด้อพี่น้องเด้อลูกแม่30,000เท่าไหร่ก็
36,000
36,000พี่น้องส่งฮอดหม่องฮอดบอลเลยโอเคครับผม พี่น้องนะครับบรรยากาศโคกระบือบ้านเทื่อมนะครับพี่น้องมื้อนี้จะประจำวันที่19เด้อพี่น้องเด้อ19 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2566ก็เป็นเสาร์วันอาทิตย์นะครับมา เช็คราคาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนั่นล่ะเบิ่งครับว่าราคาควายเป็นจังไดเนาะมีบ้านๆมีงามๆแหน่มีสายพัฒนาแหน่กลางๆแหน่เด้อ ก็สิราคาประมาณนี้เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทุกลักทุกอาทิตย์ ก็เป็นค่าน้ำมันซื้อมากระดิ่งมาคลิกซอยช่องตระกูลกอพอเพียงนะครับเพราะว่า ค่าน้ำมันมาแต่ละอาทิตย์กับบ่น้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะไปกลับกับ100 โลแล้วพี่น้อง <laughs> กับผู้ใดอยากสนับสนุนก็จังว่ากัน นะครับ มี250กับ300เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมาคลิกของช่องตระกูลกอพอเพียง โอเคครับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าเฮาหาควายงามๆราคาดีๆมาฝากไหมคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ